รถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆชาวช่องทาง YouTube ทุกท่านเลย วันนี้มาเจอเจอกับรถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะคะ จัดรถเข้าใหม่มาให้ชมก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันด้านหน้าน้องตองตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport เนาะน้องเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวนี้ต้องพาชมทั้งภายนอกภายในของน้องคันนี้กันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท น้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วต้องฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องตองกันด้วยนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวต้องพามาชมในส่วนของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันเลยจ้า มากันที่ในส่วนของกระจังหน้าเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะคะ ในส่วนของโครเมียมด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ TOYOTA นะคะดวงไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยหมองหรือว่ารอยแตกรอยร้าวเลยนะ นี่เลยจ้ะทุกคนค่ะ และในส่วนของด้านถัดมานะจ๊ะ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนาะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของล้อแม็กสี two-tone แล้วนะคะ ตัว Entry จะเป็นล้อเดิมๆนะ แต่ตัวนี้ค่ะตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตจะเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ ไฟล้อนะคะต่างจากตัว Entry นะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของล้อแม็กสี two-tone ค่ะ ตัวยาง Maxxis ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของยางขอบ สิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลยนะคะ ต้องเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะ และในส่วนของด้านถัดมานะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีตัวรถสีขาวลงตัวมากๆเนาะ ตัวกระจกนะคะจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาด้วยนะคะ กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ คิ้วกันสาดต่างๆเราต้องใส่มาให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า มากันเลย ด้านถัดมาเบ้ามือจับเนาะจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะ กระจกเดิมจาก TOYOTA นะจ๊ะนี่เลย เปิดออกมาค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงปลดล็อกนะคะ หรือปรับกระจกด้านข้างนั่นเองนะจ๊ะพี่จ๋า และในส่วนของก่อนจะไปด้านในนะ เดี๋ยวต้องพามาดูด้านข้างตัวรถก่อน หัวน็อตต่างๆ ด้านข้างตัวรถนะคะ นี่เลย ไม่มีรอยคันออกหรือว่ารอยพ่นสีทับรอยขันนะ แผ่นมอกอด้านข้างยังมีอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า ก่อนจะไปด้านในนะคะ อีกหนึ่งส่วนที่ต้องดูกันเลยนะ ในส่วนของเม็ดอาร์คด้านข้างประตูนะ เม็ดอาร์คด้านข้างประตูเลยนะจ๊ะนี่เลย เม็ดอาร์คด้านข้างประตูนะคะ เรียงกลมกันแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า เรียงกลมกันแบบนี้เลยนะ รถโครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ ตรวจเจอนี่รับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ สโลแกนของร้านเรานะจ๊ะ ก็ต้องคัดรถสวยเกรด A มาอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ ไม่มีเกรดอื่นผสมเลยนะ อันนี้คือเราการันตีให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า มาต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของเบาะหนังค่ะ สีดำตัดด้วยรอยตะเข็บรอยน้ำเงินแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำตัดรอยตะเข็บน้ำเงินนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะตัวสปอร์ตจะเป็นในส่วนของกุญแจนะจ๊ะ เป็นแบบเสียบกุญแจเนาะ เป็นกุญแจรีโมทนะจ๊ะ พวงมาลัยค่ะ เป็น multifunction ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ รับสายวางสายเนาะ นี่เลย และในส่วนของตัวนี้จะได้ในส่วนของหน้าจอแล้วค่ะพี่จ๋า ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen แล้วเนาะ ปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะคะ เป็นออโต้นะคะ ปรับก็ขึ้นเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ มีปุ่ม shift lock มานะคะ มีที่วางแก้วให้สองช่องเลยนะคะพี่จ๋า ตัวนี้นะมีปุ่ม power outlet มาให้นะคะ อยู่ตรงข้างเบรกมือนะคะ สิบสอง โวลต์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ไมล์แค่ หกหมื่น หกหมื่นแปด เนาะ ไมล์แค่ หกหมื่นแปด เท่านั้น ไฟต่างๆนะคะ เปิด เปิดใช้งานได้ปกติ แต่ว่านี้น้องตองไม่ได้เสียบกุญแจทุกคน แล้วเราไม่ได้เสียบกุญแจนะคะ ไม่ได้ถือกุญแจมานะคะ แต่ว่าไฟนะคะ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้เราตองเอ่อเทสไปเมื่อเช้าแล้วเนาะ นี่เลย ตรงม่านนะคะ ก็มีกระจกมาให้นะคะ ฝั่งคนขับก็มีนะ ฝั่งคนขับก็มีนะจ๊ะพี่พี่จ๋า นี่เลยจ้ะ และตัวเบาะนะคะ ก็คือแบบเลื่อนปรับได้สบายเลยนะคะ ทุกคน เลื่อนปรับได้สบายเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะแบบใส่ของเล็กๆน้อยๆนะ เปิดฝากระโปรงจากตรงนี้นะจ๊ะ ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ อยู่ตรงนี้ นี่เลย เปิดปิดง่ายมากนะคะ ภายในก็คือแบบกว้างขวางนะ แถมได้ตัวสปอร์ต อ่ะมาดูตรงฝ้าเพดานบ้างนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเลอะเลยนะจ๊ะ นี่เลย ไม่มีรอยยันรอยเลอะเลย ตัวนี้จะเป็นคุมโทนแบบดำๆเนาะ ตัวสปอร์ตจะเป็นแบบคุมโทนดำๆนะจ๊ะ ไปค่ะเดี๋ยวต้องพาไปรีวิวดูตรงอื่นกันต่อเลย มาค่ะ มาเปิดฝั่งนี้กันบ้างเลยนะจ๊ะ อ่ารถมันล็อกอยู่นะ สักครู่ มาต่อเลยนะคะ ในฝั่งด้านข้างกันบ้างเลยนะจ๊ะนี่นะคะ เปิดด้านหลังผู้โดยสารให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปรับไฟฟ้าแล้วเนาะ ที่สำคัญค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทเด็กๆได้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้ด้วยนะจ๊ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เข้ามานั่งให้ดูหน่อย นี่นะคะ หัวเข่าก็คือไม่ได้ชนเนาะ แล้วตองเป็นคนที่เข่ายาวมากๆนะ กระเป๋าทิ้งโซ่ด้านข้างก็คือมีมาให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า อ่า ฝ้าเพดานต่างๆเนาะ นี่เลย ตัวนี้นะจ๊ะ เบาะนุ่มมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ เบาะนุ่มมากๆเลย ใครสนใจนะคะ ในส่วนของยาริสคันนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลย อ่า ลืมให้ดูเม็ดอาร์คอีกแล้ว มา มาดูฝั่งนี้กันบ้าง แกะด้านหลังให้ดูบ้าง นี่เลยแมทอาร์คด้านหลังนะคะ มันเห็นไหมทุกคน เออฝั่งนี้ดีกว่าเนาะมันย้อนแสงนะคะแมทอาร์คนะคะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะ บานประตูก็คือโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้ทั้งคันนะจ๊ะรถของเรานะคะ ผ่านการตรวจรถจากบริษัททิเชอร์จากเยอรมันด้วยนะคะ ซึ่งตรวจให้นะคะมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะคะ เป็นการตรวจรถมาตรฐานระดับสากลเนาะและคันนี้นะคะน้องเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะจ๊ะแฮชแบ็กห้าประตูตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะจ๊ะมีกล้องมองหลังด้านหลังมาให้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเปิดน้องให้ดูหน่อยนะ
กระบะแคปรีโว่ยังอยู่ค่ะ
น้องด้านหลังนะคะ น้องเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้เนาะด้านหลังก็กว้างขวางมากๆนะจ๊ะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้านหลังมาให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะไฟท้ายนะคะแบบนี้เลย แอล อี ดี นะคะ ใสๆกิ้งๆเลยนะจ๊ะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะจ๊ะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำมันเบนซินนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ามาดูในส่วนของนั่งข้างคนนั่งนั่งข้างกันบ้างเลย คนนั่งข้างนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะนี่เลย ด้านข้างประตูก็ตัดด้วยรอยตะเข็บน้ำเงินนะหัวน็อตต่างๆด้านข้างค่ะนี่เลยใส่ ไม่แบบไม่มีรอยขันรอยถลอกเลยนะแผ่นเพจต่างๆนะจ๊ะนี่เลยด้านข้างก็คือแบบยังมีให้ดูอยู่ครบเลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องแกะแมทอาร์คด้านข้างประตูให้ดูนิดหน่อยนะจ๊ะ แมทอาร์คด้านข้างนะจ๊ะนี่เลย เรียงตัวกลมๆแบบนี้นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะจ๊ะตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ามาดูด้านในของน้องนะนี่ คนด้านข้างนะจ๊ะ เปิดออกมา มีเล่มคู่มือต่างๆให้ดูอยู่เลยนะจ๊ะเล่มคู่มือพร้อมนะจ๊ะเกะหน้ารถเนาะ คันนี้นะคะพี่ๆจ๋าใครสนใจนะคะลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ TOYOTA Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport นะ ออปชั่นน้องเยอะเลยนะคะผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวน้องต้องพาไปดูห้องเครื่องของน้องกันหน่อยว่าเออสภาพห้องเครื่องของน้องนะเป็นประมาณไหนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นประมาณไหนเนาะ วาร์ปมาดูตรงห้องเครื่องกันก่อนเลยนะจ๊ะตอนนี้เป็นเครื่องยนต์พันสองเนาะทุกคนเริ่มมันที่หัวน็อตต่างๆเลยนะหัวน็อตต่างๆนะคะนี่เลย แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะสภาพก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฝากระโปรงก่อนลงไปเนี่ยมันยังเป็นรอยปุ่มของเล็บเลยนะคะฝากระโปรงเดิมแท้นะคะทุกคนค่ะไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาเนาะนี่เลย ซูมให้ดูหัวน็อตด้านในหมดเลยนะจ๊ะ หัวน็อตต่างๆนะคะ จุดแต้มสี ยังมีให้ดูอยู่เลย จุดแต้มสีมีให้ดูอยู่นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์พันสองนะ น้องตองนะคะ ถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ในส่วนของคันนี้นะคะพี่จ๋า ใครสนใจนะ ดูมาจากคลิปนี้น้องตองแถมประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สองปีนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลด้วย พี่ๆคนใดนะคะ สนใจรถยนต์มือสองเกรด เอ คุณภาพมาตรฐานนะคะ วันนี้ต้องจัดมาให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวต้องให้ดูน้องกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะปิดฝากระโปรงนิดนึงนะจ๊ะ โอเค นี่เลยนะจ๊ะ ในส่วนของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ ย้ำสเปคน้องกันอีกครั้งหนึ่ง น้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะคะ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หากท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อน้องตองโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะ น้องตองยังมีสีเทาด้วยนะคะพี่จ๋า ในส่วนของยาริสนะ มีสีเทาเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ พี่ๆคนใดอยากดูสีเทานะคะ สิบหลังน้องตองที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ แอดบ้านเขียวหาน้องโดยตรงได้เลยนะ แอดบ้านเขียวหาน้องโดยตรงได้เลยนะจ๊ะ อยากให้น้องตองรีวิวสีเทาก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะ ใครอยากให้ต้องรีวิวคันไหนรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องตองกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ใครอยากได้ยาริสนะคะ ตัวนี้ได้ตัวสปอร์ตด้วยนะคะ มีตัวสปอร์ตแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Entry ธรรมดาด้วย นี่พามาดู Entry ธรรมดาด้วยนะ เปรียบเทียบกันนะคะ ตัวนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน ปลายๆเนาะทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Entry ค่ะ ตัว Entry จะเห็นว่าไฟกระจังหน้านะคะ น้องจะต่างจากตัวสปอร์ตเมื่อกี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ ผ่อนแค่ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะคะจะได้ในส่วนของล้อเดิมนะ ตัวสปอร์ตเมื่อกี้จะเป็นล้อแม็กค่ะทุกคน ไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ด้านข้างใช่ไหม แต่ตัวสปอร์ตจะเป็นไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ และกระจกก็จะเป็นสีดำด้วยนะจ๊ะ นี่เลย สภาพของน้องนะคะ ตัว Entry ก็สวยไม่แพ้ตัวสปอร์ตนะ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ fix ว่าเออ มันผ่อนเยอะไปนะคะ ตัว Entry ก็ สวยเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์พันสองเหมือนกันเนาะทุกคน เครื่องยนต์พันสองเหมือนกัน เดี๋ยวมาให้ดูข้อแตกต่างกับตัวสปอร์ตกับตัว Entry เลย นี่เลยนะ สำหรับตัว Entry นะคะ ด้านในน้องจะเป็นเบาะผ้าค่ะพี่ เป็นเบาะผ้านะจ๊ะ แล้วในส่วนของ หน้าจอตรงนี้จะเป็นแบบวิทยุนะ ปุ่มปรับแอร์ต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ จากตัวสปอร์ตเมื่อกี้นะจ๊ะ นะ ออปชั่นเนาะจะเปลี่ยนไปเนาะทุกคนขาแต่ถามว่าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันเหมือนกันไหมเหมือนกันนะคะ ต่างกันตรงหน้าจอตัวเบาะตรงล้อนะคะ หรือว่ากระจังหน้าไฟต่างๆนะคะพี่จ๋าสำหรับ Toyota Yaris เนาะคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเนาะไมล์น้อยเช่นเดียวกันเลยนะคะ ใครที่แบบเอออยากผ่อนน้อยๆนะคะ อยากได้เครื่องยนต์พันสองน้องตองก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะจ๊ะพี่จ๋ารถมือเดียวนะ นี่เดี๋ยวน้อยใจนะคะ เมื่อกี้เกณฑ์แม่อาร์คคันนู้นให้ดูแล้ว เดี๋ยวให้มาดูคันนี้หน่อยนะ ให้มาดูคันนี้หน่อย แล้วคือถือกล้องเองอะ่ะ อ่ะ นี่เลยเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ก็คือแบบยังเรียงกลมกันแบบนี้เลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้ทุกคันนะคะ ที่ร้านคัดแต่รถสวยเกรด A มาเลยนะคะ ไม่มีเกรดอื่นผสมเลยเนาะขายแต่รถเกรด A เลยนะคะพี่จ๋าพี่พี่จ๋าใครสนใจนะคะ ในส่วนของทั้งตัวสปอร์ตและตัว Entry ตัวนี้นะคะ ก็ลองสอบถามข้อมูลกันเข้ามาก่อนได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่มีแหล่งที่มาของรายได้ค่ะก็ต้องดันให้ได้ทุกเคสอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวเมื่อกี้ก็เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูใช่ไหมคันนี้ก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูค่ะพี่จ๋า นี่เลย ด้านหลังต่างๆเนาะ เปิดมาให้ดูก่อน นี่เลยค่ะพี่จ๋า ด้านหลังนะแฮชแบ็กห้าประตูนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะจ๊ะ น้องมีให้เลือกทั้งตัว Entry ทั้งตัวสปอร์ตนะคะ เอาแบบนี้เลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ทางช่องทาง ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย